สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ
Hi, good morning everyone.
ครับ วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นคลิปที่ สี่แล้วนะครับ แล้วก็ จากที่เราดูแล้วเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเองเนี่ยคงอยากจะสำเร็จอย่างอย่างน้อยก็เป็นที่เปอร์เซ็นต์หรือเป็นแพลทินัมกันนะครับ ก็เลยคิดว่าการที่เราจะสำเร็จเนี่ยมันคงจะต้องเป็นเรื่องของงานพื้นฐาน เป็นเรื่องของงานที่เราจะ ลงไปทำเพื่อให้เกิดเป็น พี วี ขึ้นมานะครับ ก็คิดว่าเลยแรกๆคุยกับเฟซว่าเออเอาเรื่องนี้ให้เพื่อนก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเป็นเรื่องของการสร้างองค์กรหรือว่าสร้างความคิดเนาะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะให้ เฟซเนี่ยคุยถึงเรื่องของการที่จะสร้างยอดขายถ้าสร้าง พี วี ทำให้เกิดมียอดของธุรกิจเกิดขึ้นเนี่ยจากการทำโปรโมชั่นเนี่ยต้องวางแผนกันยังไงนะครับ แล้วต้องทำไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวให้เฟซเขาคุยให้เราฟังดีกว่าเนาะ
โอเค ได้เลย
ครับ
ก็คือง่ายๆเนอะในธุรกิจ แอมเวย์ เราก็รู้กันอยู่ว่ามันมีสอง factors ใหญ่ๆ ก็คือสองอย่างใหญ่ๆ ที่เราต้องทำข้อแรกก็คือมีคนมียอด หรือเราจะมียอดแล้วค่อยมีคนก็ได้ คือสองอย่างเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันต้องเดินไปด้วยกันเนอะคือการสร้างยอดอย่างบางทีบางทีเฟซโพสใน Facebook หรือใน ไลน์นะคนก็จะถามหูทำไมปิดได้เยอะขนาดนั้น คือเขาบอกว่าไม่ใช่ขั้นเทพนะ แต่มันเกิดขึ้นจากเบื้องหลัง มันมีเบื้องหลังการถ่ายทำมันมีการวางแผน มันถึงมีการปิดยอดได้ทุกวัน ปิดสินค้าได้ทุกวัน คือถ้าเราไม่วางแผนอยู่ดีๆ พี วี คงไม่ตกมาตู้มเนอะเราก็ต้องวางแผนมันก่อนใช่ไหม อ่า และสำคัญเลยคือข้อแรกก่อนที่คุณจะวางแผนเรื่องโปรโมชั่น หรือเรื่องยอดหรือเรื่องอะไร คุณต้องเคลียร์ทัศนคติก่อนว่า คุณจะไปให้ สิ่งดีๆ แล้วคนไทยก็ชอบของแถมเนอะหรือคุณจะไปเอาอะไรจากเขา ถ้าคุณเคลียร์ความคิดตรงนี้ว่า คุณกำลังเอาสิ่งดีๆไปมอบให้เขา คุณก็จะพูดแบบชิลแบบฟินอะพูดเหมือนกันให้ข้อมูลนะพี่ สนใจก็โอเค ไม่สนใจเราก็ไม่ซีเรียส เพราะอะไรเราไปให้ข้อมูล ซื้อไม่ซื้อเรื่องของเขาถูกปะ และคำว่าเวลาเขาสั่งสินค้าแล้วหนึ่งรอบอะ ก็คือเป็นการประสบความสำเร็จ step ที่หนึ่ง แต่การประสบความสำเร็จที่แท้จริงอ่ะก็คือต้องมีการสั่งซื้ออย่างสม่ำเสมอ การประสบความสำเร็จอีก step หนึ่งขึ้นมาคือลูกค้าหรือ member หรือ เอ พี โอ เดินไปซื้อเองเนาะเอาง่ายๆ step แรกเราต้องเสิร์ฟสินค้าไปให้เขาถึงบ้าน step ที่สองเราต้องเสิร์ฟให้ข้อมูลเขาเพื่อที่ให้เขาใช้สินค้าเราต่อเนื่อง step ที่สามเสิร์ฟอะไรก็ได้ให้เขาเดินไปซื้อเองได้ มันจะเกิดความว่ามั่นคง ตอนนี้มาดูเรื่องโปรโมชั่นเนาะเฟซเชื่อว่านักธุรกิจทุกคนก็ได้รับเล่มอาชีพนี่แหละ หลายๆคนก็จะเปิดไปหน้าแรกเลยพึบโปรโมชั่นใช่ไหม แล้วค่อยมาอ่านหน้าอื่น
ปกติของคนทำธุรกิจ
ใช่ไหม คือวันเนี้ยมันมีหลายมิติในการดูโปรโมชั่นนะเราจะดูผ่านๆจบก็ได้ หรือเราจะดูโปรโมชั่นแล้วลองตั้งเป้ากับโปรโมชั่นดู ยกตัวอย่างของเฟซเนาะเพิ่งทำเมื่อเช้าเนี่ยสดๆร้อนๆ จะทำอย่างนี้ทุกเดือน อย่างโปรโมชั่นของ eSpring ใช่ไหมคะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ เฟซก็จะเขียนเลยว่าเป้าหมายของตัวเฟซเองอะ่ะเดือนเนี้ยตั้งเป้าส่วนตัวนะ ว่าจะมี eSpring ขึ้นมา สิบห้า เครื่อง แล้วเราก็จะเขียนโปรโมชั่นเป็นรายละเอียดว่าเออ ซื้อ ห้าร้อย นะ ลด สามพัน แล้วก็ราคา member เท่านี้ ราคา เอ บี โอ เท่านี้
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติลบ หกเปอร์เซ็นต์เน็ตที่สุดของ เอ บี โอ เขาจะได้เท่าไหร่
อืม
อันนี้จะช่วยในการที่ทำให้เราเป็นมืออาชีพมากขึ้น เวลาเราไปคุยโปรโมชั่นให้เขา
สามารถตอบได้ทันทีเลย
ถูกไม่ใช่พี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอดูหนูขอดูหนูขอเช็คไม่ใช่ละคือคุณไม่ได้เตรียมการบ้านไว้
อืม อืม
อย่าง choice ที่ สอง ก็คือเอาเครื่องกรองรุ่นเก่ามา turn ลด สี่พัน
อืม
ราคา member เท่าไหร่ ราคา เอ บี โอ เท่าไหร่
อืม
แล้วถ้าคุณเป็น เอ บี โอ คุณได้ส่วนลดเน็ตเครื่องกรองน้ำจะตกราคาเท่าไหร่
อืม
ยกตัวอย่างให้ละกันสำหรับซื้อ ห้าร้อย อ่ะ
อืม
ก็บอกเขาว่าเนี่ยพี่ซื้อ ห้าร้อย ใช่ไหมลด สามพัน เลยนะทันที แล้วก็ถ้าเขาเป็น member แล้วก็คุยในเชิง member แล้วถ้าเขาเป็นนักธุรกิจก็พี่ ราคานักธุรกิจเรา สองหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า บาทแล้วพี่ได้ลด
อืม
สามพัน เลยนะ ก็เป็น สองหมื่นหกพันเก้าสิบห้า บาท
อืม
แล้ววันที่ สิบห้า พี่ยังได้ตังค์คืนอีกอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เน็ตเลยอ่ะพี่ได้ราคาเครื่องกรองน้ำแบบโอ้โหฟินแล้วถูกแล้วคุ้มค่ามากเลยอ่ะ
อืม
แค่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า เอง
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากจ่ายทีเดียวแล้วก็ค่อยๆ ให้ออกเหลือออกเงินออกจากกระเป๋าเราทีละนิดเดือนละ สองพัน ก็ได้ ได้ดูแลสุขภาพไปก็ว่ากันไปต้องสไตล์ใครสไตล์เขาไม่เหมือนกัน
อืม
และเฟซก็จะมีเขียนรายชื่อทั้งหมด หนึ่งร้อย คน
อืม
สำหรับโปรโมชั่นเครื่องกรองน้ำซึ่งกำลังเขียนอยู่ว่า เราจะเอาข้อมูลไปให้ใคร
อืม
แต่เฟซไม่คิดนะว่าเขาต้องซื้อหรือไม่ซื้อ แต่หน้าที่เราคือ
อืม
ไปให้ข้อมูลแบบเต็ม max อะ
อืม
เนาะคุณรอนมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปวางแผนในการที่จะทำโปรโมชั่น ซึ่งเดือนนี้ก็ถล่มทลายอีกเช่นเคยนะครับสำหรับโปรโมชั่นเอ่อเครื่องกรองน้ำยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบอันนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าโอเค
ได้ โอเค ส่วนโปรโมชั่น Nutrilite เนี่ย มันอยู่ที่ว่า เอ่อ โค คิว เท็น แคลเซียมกับ Primrose อะ
อืม
เราก็ไปสาธิตให้เขาดูอยู่แล้ว แต่ประเด็นสำคัญคือคนไทยชอบซื้อของแล้วชอบได้ของแถมคะ
อืมก็ของแถม
ชอบของแถมเนอะ
ปกติ
มันอยู่ที่ว่าวิธีเรา present ของแถมมันเรา present ยังไง
อืม
ซึ่ง Amway เขาก็น่ารักอ่ะเขาก็เขียนรายละเอียดของของแถมจุดเด่นๆ ให้เรามาเรียบร้อยแล้ว
อืม
มันอยู่ที่เราจะเอาไปใช้หรือเปล่าเนาะยกตัวอย่างละกัน
อ่ะ
สมมุติพี่รอนอ่ะเป็นลูกค้า
อืม
แล้วก็เฟซก็จะคุยให้ฟังเนี่ย พอสมมตินะสาธิตอะไรเสร็จเรียบร้อยละ
อืม
เฟซก็จะบอกเนี่ยพี่รอน สมมติพี่รอนเป็นผู้หญิงแล้วกันนะ
อ่า
เนี่ยมันจะมีกระเป๋าสี่ลายเลยนะให้เลือกอ่ะ
ค่ะ อืม
กระเป๋าลายแรกรายละเอียดทั้งหมดอ่ะเฟซจะมีสิบข้อเด่นๆเลยนะ
อืม
สำหรับกระเป๋าใบเนี้ย
อืม
ข้อแรกเลยอ่ะมันเป็นกระเป๋าของ
อืม
Crass Christian
อืมอืม
แค่ฟังชื่อก็ไฮโซแล้วเนอะ
Crash
Christian
Kitchen อืม
เนาะ เป็นแบรนด์วินเทจเลยอ่ะของประเทศอังกฤษ
อื มอืม
ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะ
วินวินเทจนี่เข้าใจกันเนอะเออฟังแล้วก็รู้สึกเออมัน
เออแต่ มันไฮโซดีเนอะ
โบ มันมันยังไงมันมันมีประวัติมันมีประวัติอ่าโอเคฮะ
ใช่ จุดเด่นของของแถมข้อแรกนะแบรนด์วินเทจจากประเทศอังกฤษเลย
อืม
ข้อที่สองอ่ะครองใจสาวไทยแล้วก็คนทั่วโลกมาตั้งยี่สิบสองปีแล้ว
โอ้โหค่ะ
มันอยู่มานานมากเลย
นานขนาดนั้นเลยเหรอคะอืมอืม
อ่ะ ข้อที่สามก็คือดีไซน์แต่ละดีไซน์ทั้งสี่ดีไซน์เนี่ยคลาสสิกมากแต่คลาสสิกแบบสไตล์ดูเรียบง่ายอ่ะเนาะข้อสามแล้วนะข้อสามแล้วนะ
อืม อื ม ครับครับ
ข้อสี่มันมีกระเป๋าใหญ่แล้วมันมีกระเป๋าเล็กด้วยนะพี่
โอ
แล้วข้อเด่นคือลายเดียวกัน
้ เห็นไหมเนี่ยผมผมผมรู้สึกผมเริ่มสนใจแล้วเห็นไหมผมเริ่มดูแล้วมันมีกระเป๋าใหญ่กระเป๋าเล็กด้วยเหรอโอ้เออ
นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมข้อสี่แล้วนะข้อสี่แล้วนะ
อ่า อืม
ข้อห้าพี่ผลิตจากผ้าคอตตันน่ะไม่ได้ผ้าแบบกระต้องกระแตงอ่ะผ้าคอตตันมันดูไฮโซอ่ะ
โอ้
แล้วก็ข้อหกไม่ใช่แค่นั้นนะพี่เขาเคลือบด้วยพลาสติก พี วี ซี อ่ะ
อ๋อกันน้ำกันน้ำ
การ การเคลือบด้วยพลาสติก พี วี ซี เราเช็ดก็ง่ายอะไรออกก็ง่ายมันจะไม่มีคราบติด
อืม อืม อืม
แล้วก็ไอตัวเปิดปิดดูมันจะมีเอ่อกระดุมที่เป็นสีทองเหลืองเลยนะ
เหรอโอ้โหเห็นป่ะเนี่ยพี่
มันทำให้มันดูเกรดขึ้นมาอีกเยอะเลยอ่ะ
ทำให้ดิฉันสนใจมากขึ้นเลยนะคะเนี่ยอืม
ตลก
อืม
แล้วก็มีช่องใส่ของด้านในด้วยนะมันเป็นช่องๆให้เราเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ข้อที่ข้อที่เก้าสามารถเช็ดทำความสะอาดได้โดยการเอาผ้ามันมาเช็ดนิดเดียวมันก็ดูวิ้งแล้วอ่ะ
อ่า
แล้วข้อที่สิบอ่ะใครถือกระเป๋าแบรนด์ Crash Christian มันก็ดูไฮโซเนาะพี่
อ๋อ
สุดยอดไหมกระเป๋า
สุดยอดเลยน่าสนใจทีเดียว
แล้วพี่รู้ป่ะกระเป๋าเนี้ยราคาตั้ง สองพัน
โอ้โห
กับแปดร้อยแปดสิบบาทแน่แต่เราสามารถประหยัดเงินในกระเป๋าได้
อืม
สองพันห้าร้อย เลยนะ
เออเหรอ
เราซื้อกระเป๋านี้แลกซื้อแค่ สามร้อยแปดสิบบาทเองอ่ะ
โอ้โหจากกี่บาทนะสามพัน
จาก สองพันแปดร้อยแปดสิบ
สองพันกว่าบาท และสามร้อยกว่าบาทโอ้โห
ใช่ประหยัดเงินได้ สองพันห้าร้อยเลย
ใช่คุณสมบัติคุณภาพแบบนี้เนาะ
เออ ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละฟินฟินเวอร์เวอร์หลุดหลุดไป
ก็ สังเกตสังเกตเวลาเฟซเขาพูดนะครับ อารมณ์ความรู้สึกน้ำเสียงการใส่เอ่อบรรยากาศลงไปในการ present เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะครับเพราะงั้นเอ่อเพื่อนๆจับความรู้สึกนี้ให้ดีเวลาที่เราไป present งานเนาะโอเค
แล้วส่วนตัวของเฟซโนเป้าหมายเสร็จนี้ก็ห้าสิบชุด
อืม
ก็จะมีรายชื่อที่เราเขียนเอาไว้ร้อยชื่อ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะอาจจะโทรบอกส่งไลน์บอกก็ว่ากันไป และอีกสักโปรหนึ่งแล้วกันนะออเดอร์อีกโปรหนึ่งคือ Artistry
อ่า อืมอ่าไหนขอดูอันนี้ก่อนอ่า ดูอันนี้อันนี้ อ่าอ่าอ่าเพื่อนๆดูนะนี่นะครับอย่างนี้นะจะได้เอาไปปรับใช้กันนะครับ
แต่ก็โปรที่สามโนก็จะเป็น Artistry ซื้อกันแดด
อืม
เอส พี เอฟ Ideal Radiance อะ ซื้อหนึ่งแล้วก็โฟมล้างหน้าสามอย่างอะมันลดตั้ง
อืม อืม อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
เราก็ไปคุยให้เขาฟังว่ามันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะพูดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะ
อืม
เราต้องมีข้อมูลอยู่ในมือเป๊ะเลยสมมติกรณีคุยกับ member พี่
อืม
โฟมล้างหน้ายูทอะจาก
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้า บาทอะพี่ซื้อ
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่เจ็ดร้อยห้าสิบห้าเองนะ
โอ้โห ขนาดนั้นเชียว
อืมอินมากเลยกดไลค์
อืม
แล้วอย่างเราก็พูดกันไปนะก็จะมี
<laughs> อืม
Radiance มี Hydra V ก็แนะนำเขา
โอ้
ดูอายุเขาแล้วก็แนะนำเขาไป
อืม
และสิ่งสำคัญเลยเวลาพูดโปรโมชั่นนี้อย่าลืมสาธิตนะ สาธิตไอตัว test ของ
ท้องตลาด
ของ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 ท้องตลาด test เรื่องว่ามันมีส่วนผสมของโซดาไฟหรือเปล่า
อ่าฮะ
เดี๋ยวอาจจะโอกาสหน้าเดี๋ยวจะคุยสาธิตให้ดูเลยละกัน
อ่าเราหน้าติดตามต่อไปนะครับ
ถ้ามีกดไลค์มากกว่าสามสิบจะสาธิตให้ดู
อ่า
เอ โอเคไหม
มากกว่าสามสิบมันมากกว่าอยู่แล้วทุกวันนี้
อ่ะมากกว่าห้าสิบแล้วกัน
<laughs> เอาเป็นเอาแบบร้อยหนึ่งดีกว่า
อาจารย์
<laughs> เอาโอเคไม่เป็นไร
อ่ะ
นะครับ
แล้วก็การเกษตรเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะตัวใหญ่ซื้อห้าแถมหนึ่ง
อืม
แอชชั่นตัวเล็กซื้อห้าแถมหนึ่งใช่ปะวะพอไม่ได้เล่น
อืม อืม
<laughs> แล้วก็พวกเนี้ยทั่วๆไปซื้อ สี่พัน แถม เอ จี เลยโนฟินเวอร์แต่ก็ไม่ได้เล่น
ครับ ก็โปรโมชั่นก็อยู่ที่ใครถนัดอะไรเนาะ
ใช่
ก็เอาไป เอาไปใช้กันนะครับเอาไปเอาอยากให้เห็นถึงการวางแผนนะครับเอ่ออย่างที่เฟซทำให้ดูนะครับการวางแผนที่ชัดเจนนะครับมองเอ่อกลุ่มเป้าหมายชัดเจนนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่เรามีให้กับการลงมือทำลงไปทำเนื้องานนะครับเราอาจจะต้องเอ่อศึกษาข้อมูลของสินค้าข้อมูลของของแถมนะครับให้มันมีคุณค่ามากๆแล้วอารมณ์เนี่ยเราเองต้อง ต้องใส่มากๆให้มากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อความรู้สึกนะครับที่ลูกค้าเนี่ยมักจะใช้อารมณ์ซื้อมากกว่าใช้เหตุผลซื้อในช่วงเวลาที่เราตัดสินใจแต่สำคัญคือรีบปิดเลยนะครับในช่วงที่ลูกค้ามีอารมณ์ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเขาไปใช้เหตุผลปุ๊บเดี๋ยว
โน
เดี๋ยวเขาจะมา ไม่อยากพูด
ค่ะ
<laughs> โอเค
แล้วก็อย่าลืมเนาะวันที่สิบถึงสิบสองก็จองโปรโมชั่นได้แล้วสิบสามถึงสิบห้าชำระเงินจ่ายวันที่สิบหกทั่วไปแต่อย่ารอสิบหกนะคะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ก็ง่ายๆฟินๆเนาะถ้าใครอยากรู้อยากเห็นเฟซสาธิตยังไงหรือยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันต่อเนื่อง
ก็คง อ่า อ่า ตามอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้คลิปค่อนข้างยาวแล้วก็โอเคก็อย่างนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เพื่อนๆวางแผนแล้วก็ออกไปลุยกันเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนทองของเพื่อนๆที่สามารถที่จะสร้างคนที่ยังไม่เบรกก็เบรกคนที่เป็นแพลทินัมแล้วก็สามารถที่จะ move up ตัวเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย